ป๊าป๊า
ครับ ไปไป
อยากกินอยาก
ไปครับ
อันนี้บ้านหนู
ไหนบ้านหนูอยู่ไหนครับ
ค่ะ
ไหนบ้านที่ซีนิธอยู่ไหนครับ
หนู
ใช่เหรอ ป่ะกลับบ้านกันดีกว่า ไป
ตรงนี้
ลงนี้ครับ ป่ะมาลูกมา
กลับไปเยอะ
กลับบ้านเรา
กลับไปส่วน
กลับไปไหนครับ
หนู
นี่กลับทางนี้ครับ มามาเดินมาทางนี้ครับ
ตรงนี้นะ โอ้ยเยอะเลย
ฮะ อะไรเยอะเลย
ตรงนี้ตรงนี้
ครับ ลงทางนี้
ขึ้นมา
ทางนี้เปียกครับลูก มาทางนี้ครับ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เปียก
อันนี้เปียก
ครับ
อันนี้เปียก
ครับ
อันนี้เปียก ไปทางนู้น
ครับ ไหนพี่อยู่ไหน พี่เดินรอน้องหน่อยครับ
อุ้ย ตรงนี้ก็
ครับ ตรงนี้ก็เปียกนะ ตรงนั้นเปียกไหม
เปียก
เปียกน้ำไหมซี
เปียกน้ำ
ครับ น้ำค้าง เขาเรียกน้ำค้าง
หนูไม่เปียกเลย
เปียกไหม นี่ไงเท้าหนูเปียกแล้วลูก
ทำไมหนู รองเท้าหนูเปียกอะไร
ครับ มาเดินมาครับ
เดี๋ยวเรามันให้ก่อนเถอะ
เนาะ รอมันแห้งก่อนนะครับ มาแล้วสิ วิ่งมาครับ นั่น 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 อุ้ย
อะไรเหรอ
เสียงน้ำค้าง มันโดนหลังคา
นู่นหลังคาเหรอ
ครับ จิ้ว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 
น้ำนี่นะ
ครับหลบน้ำหลบน้ำลูกหลบ มามา เย้